สบายดีจ้ะพี่น้อง สบายดี ตอน 11 โมง ที่บ้านหลังใน เครื่องตัดหญ้าไปซะว่า ฮักเซ่เครื่องตัดหญ้า แม่น้องตีไปดำนารับจ้าง ข่อยว่าสิไปดำนารับจ้างก่อน มาหาเราเอาหน่อไม้ไปต้มกันเด้อพี่น้องจ๋า ปอ ต้นหน่อใหญ่แท้เด้ โอ้ กินนำกะบ่ทัน สิเอาหน่อไม้ออกไปต้มแล้วก็ผัดนะคะ ชอบกินผัดหน่อไม้ หรือว่าเอาไปไอ้อันนี้ เอาไปคืออะไรอะ ต้มน้ำยานางไว้กินกับป่นกับแจ่ว อันนี้บ่อยากให้มันขึ้น แล้วเป็นเอาจะออกยาก นี่แหละมันเป็นบาด คันเฮาปะให้มันเป็นตอจังซี่นะ ให้นอนนี่ ปะมันเป็นตอจังซี่มันสิออก ออกตลอด แต่ถ้าเฮาปะมันขึ้นเหี่ยวแล้วเป็นใบไม้เลยน่ะ มันก็สิเซาออก เฮาก็ต้องได้มาตัดทิ้ง เห็นของบางเจ้าเขาเจ้าปล่อยปะเลยนะ เขาเจ้าปะให้มันเป็นแบบเป็นแหนงขึ้นมาแบบนี้เด้ แบบนี้เด้ มันก็สิบ่ออกปีหน้า ก็สิบ่ออก มีหน่อไม้สองกอก็ส่ำสิกินพี่น้องจ้ะ หน่อไม้สองกอ อันนี้มันขึ้นมาใหม่ หน่อบักใหญ่ โพดโพ สัตว์ตัวสูงแล้วไปต้ม ฝั่งพุ้นกะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หลายอีหลีเด้หน่อไม้ โอ้ พี่น้องว่า คือบ่เฮ็ดเมนูแบบว่า เอาไว้กินยามแลงนี่ ยามแลงกะเฮ็ดไว้ก็บ่ค่อยมีไผกิน เพราะว่ามันเอง ยามแล้งเฮาก็ได้กินหน่อไม้สดตลอดหั้นนะ เฮ็ดไว้กะ เฮ็ดไว้คือว่าเฮ็ดหน่อไม้ดองเฮ็ดหยังไว้ก็พอ นึ่งไว้ก็พอแต่ได้ แกงมันก็แซ่บอยู่ดอก แต่ก็พอแต่ปานนั้น แต่ว่า เพราะว่าเฮาได้กินเบิดปีเบิดฟ้าแล้วหน่อไม้หั้นนะ แบบว่าก็เลยบ่ได้เฮ็ด เพราะอันนี้ก็ได้กินเบิดปี หดน้ำกินตลอดปีอยู่แล้ว ถึงบ่มีหน่อไม้อันนี้ก็แม่น้องตี้เพิ่นก็ไปหาหน่อไม้อยู่โคกอยู่ป่าก็ได้กินตลอดจ้ะ กอนี่ฮะก็เริ่มขึ้น กำลังแตก เนี่ยฮะ คันบ่อยากให้มันขึ้นหลายแต่นี่ ขึ้นเป็นเวลาแล้วมัน ปีหน้าแล้วเป็นใบเบิด โอ้ อยู่ในพี่เนาะ หน่อบักใหญ่ ตัดเอาหน่อสูงราคาออกไปต้ม ให้อยู่ข้างทางกับแม่พี่ กอเดียวดีกะซ้ำสิกินนะคะ นี่ หน่อไม้ พี่ แบกหน่อไม้ออกไปกินนะคะ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวก็จะเป็นตอ เป็นตอสิ มันก็สิแตกแบบนี้ แตกแบบนี้ บัดยามแล้งมันก็สิออกหลาย สองกอได้เก็บมื้อละกิโลพอเด้อขายพี่น้อง ตกแล้งมา คันเฮาหดน้ำมัน ยังเหลือหลาย 40 ลาบอยู่ ต้นมะพร้าวมันได้กินเกลืออะไรสัตว์วาบๆเลยพี่น้อง สัตว์วาบๆแล้ว อันนี้ก็จะได้เอาไม้ไอ้มาเฮ็ดอันนี้ให้มันเด้นี่ ว่าต้นอันนี้มันสิแบบว่ามันสิเป็นอันนี้เนาะ เขาเจ้า มันสิเป็นเครือ เราต้องมีไม้อันนี้ไว้ สาเห็นเขาเจ้าเฮ็ด เอาไม้สางไพรแล้วมาเฮ็ด ใบมันคือบ่คือกัน คนละสายพันธุ์เหรอ งามไวขนาด ฝนตกห่ำเลยต้นไม้ก็เขียวงามพี่น้องจ้า สัตว์บุบบูบ ปีหน้าฟ้าใหม่มานี่ก็ส่ำสิงามนะคะ เห็นบ่ ต้นลิ้นมังกรก็เริ่มสัดแล้ว ปกติบ่ได้สัดไวปานนี้ มันได้น้ำฝน เบิ่ง มันได้น้ำฝน ลิ้นมังกรเริ่มสัดเป็นป่าเลย ได้น้ำฝน ธรรมชาติ แดดแฮงเลยเหรอ ไปเปิดน้ำลงสระก่อนเด้อพี่น้อง เพราะมันเริ่มเป็นไอ้ขี้เถ้าแล้ว บ่อสระ น้ำใสปริ้ง ช่วงนี้มันแดดแฮง ปลาก็สิลงพื้นไปแหละ หากมีใครคนนั้น สบายดีอีกเทื่อหนึ่งจ้ะพี่น้อง ดี หน่อไม้ใหญ่จ้า ขี่รถพาขี่มันตีดำนารับจ้าง เขากำลังเริ่มดำนาแล้วค่ะ ส่วนผู้ขายไม่ได้ออกไปไกลหน้าอยู่นะ ใหญ่ไวหน่อไม้อันนี้นะพี่น้อง พอปลูกกิมซุง ไคกว่าไอ้ ยามแล้งมันก็จะออกหน่อยแหนงตลอด แบบว่า ออกซุมื้อสับปุ๊บๆ ไปเลย ไคกว่าปลูก ไคกว่าเลี้ยงน้อง เลี้ยงน้องคือมันสิออก เลี้ยงน้องสู้กิมซุงบ่ได้ สาเหตุแม่บ้านเขาปลูก กิมซุงนี่ได้ขาย ขนาดแค่บ่กิน แค่บ่กี่กอยังได้ขาย รสชาติก็ใช้ได้ มันอ่อน มันอ่อนหวานๆ แล้วเราต้ม ต้มยำยานางแห่งคัก อันนี้นะ สามารถต้มผัก เอามาต้มผัก ต้มแล้วก็ผัดกะเพรา ผัดใส่ไข่ก็แซ่บพี่น้อง เสร็จเรียบร้อย ก็จะเอาไปต้มแล้วนะคะพี่น้องจ๋า หากมีใครคนนั้น พี่น้องจ๋า สิฝากไว้กับไว้ส่ำนี้แหละจ้าพี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามนะคะ บ่ได้ไปไสเลย อยู่แต่เฮือนแต่ซานนี่แหละค่ะ เฝ้าปูเฝ้าปลาเฝ้าผักเฝ้าหญ้าแหละค่ะ ไปไสกะห่วงแต่ปลา ใหญ่แฮงพี่น้อง ส่ำพี้ได้ 2 เดือน อีก 2 เดือนก็ได้ขาย เพราะว่าอายุมัน อายุปลาแบบว่า 4 เดือน 4 เดือน 5 เดือนขายได้ ลองดูว่าต้องไปหาตลาดขายพี่น้อง โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนจ้า สบายดีเด้อจ้าพี่น้อง